18 จงหาสมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด -1 1 และสัมผัสเส้นตรง 4x บวก 3y ลบ 19 นะครับเขาให้หาสมการถูกปะสมการมาตรฐานของวงกลมคือ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ r ยกกำลังสองนะครับ สิ่งที่เรารู้ตอนนี้คือจุดศูนย์กลางหรือจุด hk เนี่ยมันคือจุด -1 1 แต่เรายังไม่รู้ r นะครับ แต่สิ่งที่เรารู้คือเรารู้ จุดศูนย์กลางกับ เส้นสัมผัสเส้นตรงนะครับ ดังนั้นระยะ ห่าง จากจุด -1 1 ถึง เส้นสัมผัส 4x บวก 3y ลบ 19 คืออะไรครับ คือรัศมีถูกปะ นะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือจุดศูนย์กลางนะครับ นี่คือเส้นสัมผัส ไอ้เส้นที่ลากไปตั้งฉากตรงนี้คือรัศมีนะ ซึ่งเราสามารถหาได้จาก สูตรระยะห่างระหว่างจุดและเส้นตรงนั่นเอง สูตรระยะห่างระหว่างจุดและเส้นตรงคืออะไรครับ d มันเท่ากับ r นะ เท่ากับรัศมีพอดี ax 1บวก by 1บวก c ส่วนด้วย root a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองตรงเนี้ยคือ x 1 y 1ตรงเนี้ยคือค่า a b c แทนค่าครับ ค่าสมบูรณ์ของ4คูณลบ1บวก3คูณ1ลบ19ส่วนด้วยนะครับ root 4ยกกำลังสองเป็น16 3ยกกำลังสองเป็น9เลขคุ้นเคยเลยครับ ตรงนี้25ถอด root ออกมาเท่ากับ5นะครับ ค่าที่ได้ลบ4บวก3นะครับลบ4บวก3ตรงนี้ได้ลบ1ลบ1ลบ19เป็นลบ20ดังนั้นค่าสมบูรณ์ของลบ20ก็คือ20นะครับส่วนด้วย5 5ตัด20ตรงนี้เหลือ4รัศมีของเราก็คือ4ก็นำค่าที่ได้ไปแทนใน สมการนะครับ x แทนค่า hk เข้าไปครับจะได้ x บวก1ยกกำลังสองบวก y ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ4ยกกำลังสอง จะได้ x ยกกำลังสองบวก 2x บวก1บวก y ยกกำลังสองลบ 2y บวก1เท่ากับ16นะครับ x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองบวก 2x ลบ 2y นะครับที่จริงแค่น้องเห็นแค่นี้ก็สามารถตอบได้แล้วถูกไหมเพราะในช้อยนะครับมีแค่ข้อเดียวที่มันเป็นบวก 2x ลบ 2y คือข้อ4จบเลยเห็นปะนะครับถ้ารู้จักสังเกตหน่อยเห็นไหมน้องจะสามารถลดทอนเวลาไปได้เยอะมากนะครับ นะ1บวก1ตรงนี้ได้2นะครับลบ16ทั้ง2ข้างฝั่งนี้หายไปฝั่งนี้ก็กลายเป็นลบ14เท่ากับ0นะ